เมนูวันนี้ก็จะเป็นผัดต้นกุยช่ายผัดต้นกุยช่ายนะคะ ใส่กับเลือดนะคะ เมนูวันนี้นะคะ ทำกินง่ายๆนะคะ อันนี้ต้นกุยช่ายก็ที่บ้านของเราเองนะคะ แล้วก็จะผัด ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมลง ใส่กระเทียมลงไปผัดนะคะ วันนี้นวลก็จะทำเมนูผัดต้นกุ้ยช่ายใส่ ใส่เลือดนะคะ จะเป็นเลือดหมูหรือเลือดไก่ก็ได้นะคะ เมนูนี้แม่เขาก็จะชอบทาน ผัดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เจียวกระเทียมให้เหลืองนะคะ กระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะคะ นวลก็จะ ใส่เลือด เลือดนี่คือนวลไปเลือกแล้วนะคะ นวลก็จะใส่เลือดลงไปนะคะ นวลก็จะผัดนะคะ นวลก็จะใส่เลือดที่นวลลวกไปแล้วนะคะ เอาไปผัดกับกระเทียมนะคะ นวลก็จะใส่เครื่องปรุงที่นวลผสมไปแล้วนะคะ จะมีพวกซีอิ๊วนะคะ ผงชูรส รสดีนิดหน่อยนะคะ หนูจะใส่ลงไปเลยนะคะ ทำกินแบบง่ายๆนะคะ ให้มันเดือดแป๊บหนึ่งนะคะ แต่เลือดก็สุกอยู่แล้วนะคะ นี่นวลก็จะ นี่นวลก็จะใส่ผัก กุยช่ายลงไปนะคะ แล้วเราก็จะผัดไม่นานนะคะ ผัดไปสักพักหนึ่งนะคะ นี่ก็คือเมนูวันนี้นะคะ คุณแม่ก็จะชอบทานแบบนี้ค่ะ เราต้องทำบ่อยๆหน่อยนะคะ บางทีก็จะเป็นถั่วงอกนะคะ อันนี้มีต้นกุ้ยช่ายที่บ้านนะคะ ก็ไปตัดมานะคะ แล้วก็มาล้างทำความสะอาด เนี่ยค่ะ มันก็จะผัดไปสักพักหนึ่งนะคะ อาจจะไม่ค่อยคล่องหน่อยนะคะ เพราะว่าถือกล้องไปด้วยหนึ่งมือ ก็จะใช้ได้แล้วนะคะ ไม่ผัดนานนะคะ เพราะมันสุกง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ ผัดต้นกุ้ยช่ายนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักใส่จานนะคะ ผัดต้นกุ้ยช่ายที่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักใส่จานนะคะ นี่คือเสร็จแล้ว นี่คือหน้าตาของที่เราผัดนะคะ อาจจะเสียงดังหน่อยนะคะ เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ทำกินง่ายๆค่ะ สไตล์บ้านๆเรานะคะ สไตล์นวลนางค่ะ นวลก็จะทำประมาณง่ายๆนะคะ เพราะตอนเช้ามาก็จะหลายอย่าง เนี่ยค่ะ ผัดผัก ผัดกุ้ยช่ายของนวลนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปให้นวลเสมอนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ